โอ้โห กะเพราหมูสับนะครับ จากซอสผัดกะเพราพริกแห้งตาครัวบ้านแม่
ใช่
กลืนน้ำลาย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกันมาไม่รู้กี่รอบแล้วลูกเนี่ยจนเมื่อยแล้วเนี่ย ซื้อกันบ้างหรือยัง
อันนี้ทำอะไร
วันนี้ก็จะผัดกะเพราหมูสับ
เมนูสามัญประจำบ้านมาผัดกะเพราหมูสับ
มาดูผัดกะเพราหมูสับขั้นตอนก็คือต้องเติมน้ำตลอดเวลาเทน้ำไปเลยลูกเนี่ยแม่ใส่หมูสับขีดครึ่งนะลูกทุกคนไม่ยากเลยลูกภายใน2
วันนี้
นาทีได้กิน แล้วมาดูซอสของแม่นะแม่ลูกเนี่ย
อันนี้ผัดมากี่วันเลย
ผัดมาหลายวันแล้วลูก นี่ใส่ไปเลยนะลูก3
น่ากินมาก
ช้อน
เขาว่าขีดครึ่ง
ขีดครึ่ง
1 ขีดเราจะใช้2 ช้อน 2 ขีดเราจะใช้4
ใช่
ช้อนถ้าซื้อแบบถุงกันจะผัดได้3
ใช่
กิโล3 ขีดนะครับใครที่เอาไปทำแบบเลี้ยงเอาไปทำแบบครัวใหญ่ๆหรือแบบเลี้ยงคนเยอะๆนะครับนี่
ใช่ แล้วง่ายมากสะดวกสบายเลยลูกเนี่ยใส่ไปเลย
ง่ายมาก
ง่ายมากๆเสร็จแล้วทุกคนเนี่ย
กะเพราหมูสับนะครับจากซอสผัดกะเพราพริกแห้งตาครัวบ้านแม่
มีไข่ดาวสักลูกโอ้โหอิ่มแป๊ด
ไข่ดาวกรอบๆเนาะ
เสร็จแล้วผัดกะเพราหมูสับจากซอสกะเพราพริกแห้งตราครัวบ้านแม่เรามีทั้งแบบถุงแบบขวดเนี่ยแต่แบบถุงนี่นะลูกเนี่ยจะมีไป1 กิโล159 บาทนะลูก33 จานเลยลูกถ้าแบบเป็นขวดนี่ลูกเนี่ย340 กรัม89 บาทผัดได้10 จานนะทุกคนสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยทักแชทก็ได้นะทุกคนแต่อย่าลืมไปอุดหนุนน้องแม่ด้วยนะ